เดี๋ยวท่านช่างมืออาชีพมาแก้งาน <laughs> ไม่ล้น อันหน้าต่างยังกี้เนี่ยไปล้นรอล้นอยู่เนาะนะ
เปิดเลย
ไหน ไหน เอาไหน เฉลี่ยตั้งแต่แผ่นแรกเลย
เออ
เจออันนี้สิพอดีไหน ไหนมันเป็นล้นแบบไหนจะไหน <laughs> ไม่ยืดขนาดเลยนะ
มาแล้ว เดี๋ยวหัวของตัวนะ
เออ อ่ะ มาเพิ่มนะ ให้ตะกูดปืนไง
มันจะมีอะไรจะเนาะ
อย่าตัวอันมีมุกเด้
เออ
มันมี
ตอนที่ปลาบุกกึดมันมีมุก
อันมีมุกนั่นน่ะ ในล้นไหนระเยอะเลยไหน
เออ
บ่กูปะ เออ ล้นอะไรนะ
ธรรมดาตัวนั้นก็จะจน 13 มะลิเด้อ จะจนพัน
ระเยอะ
แต่เยอะมันก็ได้นะครับ ตัวครอบกินอย่างแกไป เสมอในนี้
โตในเลยลือนี่ ให้บากแต่มงกี้เนาะ ให้บากแต่มงหน้าต่างกี้ บากแต่มงกี้ เจอออนเฉลี่ยออนอันบรรณาเกรียด เมียงบ่วะ
เมียง เมียงเหรอ
นี่น่ะ
เมียงเหรอ แต่ก็อยากจะเจอตัวมงกี้แป้นซิลิโคนนี่ก็บ่
ไหนกูเฉลี่ย ใบกว่าลวงโลนเฉลี่ยแล้วไหม
ได้ก็เฉลี่ยลงโต้ดิ
เออ
เออ เพราะว่าบ่ได้ให้ประทับตัวไหนเด้ ซะกูเฮ็ดเป็นอย่าง
เออ
ด้วยก็ทับหนึ่งสอง
เออ อันนั้นอันเสียลงโต้
7 เซนสอง
โจนเลยตัวนี้
จาก 13 เซน
นี่ทุกท่าน มันไม่สวย เพิ่นบอก โอ้ นอนไม่หลับบ่ <laughs> มาแก้งาน เออ
ผมนะ โอ้นะ รถตัวนะ
นี่นะช่าง วันนี้ไม่ได้ไปทำงานบ่
หยุด พรุ่งนี้เข้างาน
อ๋อ เพิ่นหยุดอีกหนึ่งวัน เพิ่นมีงานรับเหมาอยู่ประจำอยู่แล้วนะทุกท่าน แต่ว่าวันนี้เพิ่นหยุด เพิ่นก็เลยมาแก้งานนะครับ เออ 2 เมตร อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วช่วยติดประตูหน่อย มันหนักมากเลย
โอ้โห ป่ะในอีนะ ให้ป่ะมุสเนนะเนี่ยนะ ป่ะมุสเน
ป่ะหาเกีย แพ้เลยเปื้อมุดกล้อง ป่ะเนี่ย อย่ากล้องนะ
ไปแล้วนะ ให้ปั้นไฟฟ้าเลย โอ้ย เสมอตัวเลย
ป่ะ
เออ ให้ อ๋อ ป่ะเมื่อไหร่ป่ะเพื่อเสนอนะ เจอตัวไหนให้ปั้นเอาก็เฮิม ตัวไหนเอาเฮิม เฮิมตัวไหนมันกึดหลอเจอ แต่กี้เราไม่กึดหรอกว่า
ป่ะก็เราป่ะสมัยอยู่ไหน
นี่เรานี่กับตาเนี่ย ในป่ะ ในป่ะ ในมุม ป่ะตัวไหนอะล้อเลยมันจะได้
ป่ะเกียร์ล้อกระบองในเลย วงกบในเลย
ป่ะนี่เนาะ
เอาเจอ
ป่ะสมอง
ได้อิฐไม้ฟ้าแน่แต่
โดน มันจะตัวไหนอะก็
ฮะ
นาย ตอนนั้นปันทงไปแล้ววะ ไง นะให้ป่ะนะ ป่ะเลยเอาล่ะเลยที่บีนะ เออป่ะล่ะเลย บ่เจอก็ตัวไหนอีกเหล็กเสริมนี่นะตัวไหนนะเหล็กเสริมตัวไหนจะปั้นไฟฟ้านะโอนเสมอตัวไหน
อ่ะไม่ฟ้าแต่ว่าสุดตรงไหนเยอะไม่ฟ้า
โต2 เมตรเจ้าไหน
ฮะแบ
ใน2 เมตรตัวโจดเปิงเลย
ไอ้กี้ ไม่ฟ้านี่ขยับไปทางไหน
ก็แล้ว
อิดกี่ตัว
ต่ำเลยพอดีป้าเลยเหรอ ตัวไหนเหรอเลยมือเส้น ป่ะเหรอเลยมือเส้น
เออ
เออบ่เจอเลย ตัวไหนอันที่เฮิมตัวมันละตัวไหนตัวไหนอันบ่เฮิมบ่อะไร หมอนมันปั่นกระเด้งซาซากึดเกีย
เข้าใจที่ไหน
บาย
เอาตัวไหนก็เอิ้นนี่มีเปลี่ยนที่ไหนหรอวะตั้งหรอวะ
บ่ได้ ตัวไหน
เข้าใจที่
บักเปิ้งอันที่เสมอเสมอกับตัวไหนเลย
เออเออละ
เออ เออบ่ไปมึงคือคอไปตะกี่
อัน เจอเล็กน้อยในไอเออตามือนั่นกว่าทุกอันจะเพิ่มบัตรอนาคตอ่ะกี่แห่หรอ
อันมีโน่นเลยเด้จะได้เอิดเลยเด้ให้ป้าขนมมือเส้นมือเส้น
ฮะโอ้ไอ้ป้ามาในโอ้เม่นอ่ะ
เออเออเมียน
เอาไอ้ป้าจะความหมายตัวไหนให้ตกปั้นอีกเด้อเนี่ยเหรอเด้เด้
นะเอาแต่เด้
เออ
ให้แท้หรอวะเปลือ
กันกี้
ทงหรอวะ เออ
กันกี้ไอ้ก็ปั้นคนละปักซาใส่เรื่องมันปั้นคนละปัก
ไออิดไม้ฟ้าข้างในเลยบ่เยอะ
เออ
อ่ะ
ไอ้ที่เสมอกับตัวไหน
เออ
โอ
เลย้
เออ
แต่ที่ปั้นเนี่ย
วิธีแก้มีมวยวิธีกี่
โอ้เอา
กันกี้อัน
ลองลุ้น
ปั้นคนละปักมันไม่กึดแต่วิธีแก้แต่ว่า ดังกว่าไปค่ายว่า
คนจะมาแก้ตรงวงกบนะทุกท่านเอาลองดูผมก็
เออ
คิดอยู่ตั้งนานอยู่เหมือนกันจะทำยังไง ก็เลยคิดว่าจะเอาไม้ฝามายิงทับให้มันหายไปก่อนหรือไม่ก็
บนโลก
ใส่ไอ้นี่
บ้างครับ
แต่ในกวยตาสไนติกลีเนี่ยเด้ กรีเนี่ยนี่ข้างหลังนี่ทำงี้นี่ ข้างหลังนี่ มันไม้ฝามันเสียดายนี่
เออ
นี่ ข้างหลังนี่ ทำกรอบบัว
เออตะบัวเลย
ทำบัวเลยนี่
เออบัวเลย
ใส่
บัวนี่ที่ละ
45 องศาเลยนี่
เออ
บัวเฉพาะของมัน
บัวครอบ หน้านั่นน่ะ
เออบัว
เพราะไม้ฟ้ามันกระเทิน
เออ เออเออ
ก็เลยเอาทำบัวไปเลยดีกว่า เนาะ
เออ
คือหรือเปล่า
คือ
เรื่องกีตาบัว
เอาไม้ฟ้านี่แหละเศษมันนี่แหละทำบัว
อะไร ไม่เอาหรอก หัวกองเลยมันข้าตู้พอดี คือมันน่าอยู่โอ้คือบอกอันคือเป้าเลยแล้ว
เพิ่นมาแก้งานตรงข้างหน้านะทุกท่าน ทำยังไงไม่ให้มันเหมือนบ้านแม่เล็ดนะฮะ เพิ่นก็นอนไม่หลับนะ
ก็น่าจะเสมอเมื่อกี้
โน่จะมาจุ
มันไม่คือ ก็คิดอยู่จะแก้ยังไง
อ๋อไม่ย้อนจักรยานกับยัง
ก็เลยเอาไว้แก้ทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวค่อยหาทางเลย
จริง
นี่นะเพิ่นมาแก้ตรงประตูข้างหน้าทำยังไงไม่ให้มันเห็น กรอบวงกบด้านบน
ผมคือ
นะฮะ มันไม่เคยมีใครทำ
เดี๋ยวเอายกนะมึงต้องลองแรกดู
เออ
บอกแป๊บเดียว
อ่ะ
จะทำไมล่ะ
ความหมายคือไม่อยากให้มันเห็นกรอบวงกบ นะครับ ประตูด้านบนนะฮะทุกท่าน ก็คือจะเอาไม้ฝายิงยาวแบบนี้เลย นะครับทำยังไง เดี๋ยวเพิ่นจะทำให้ดู ผมก็ ถ้าเป็นแผนของผม ผมก็ ทำเป็นกรอบบัว <laughs> ตอนแรกว่าจะทำบัวเอาได้น่ะ กรอบบัวเอา
ไม่ลึกเอามา
เออ
เลยนะ
แบมือตังเฮียนใช่ไหมไอ้ แบมือกันไหนเหรอ ฮะ
จ้า
โอ้เอาลุงหมูมาจากบ้านอีก
นายเรานี่เนี่ยจะอยู่ว่า จะไปเสียว่า เนี่ยเราบอกว่า
เราดีจังนะ เนี่ยอะไรก็จะทำ
เฉลี่ยเนาะแล้วก็เพิ่นจะมารื้อตัวนี้แล้วก็เฉลี่ยทำให้มัน อันนี้ เออ
เฮียงเลยเหรอ
นี่สวยเลยนี่เฉลี่ยนี่ข้างหลังนี่สวย แก้มือข้างหลังนะ <laughs> ครับผม วันนี้เป็นงานแก้นะพี่น้องเอ้ย เป็นงานแก้ก็คือเฉลี่ยไม้ฝาให้มันเท่ากันนะพี่น้อง เพราะว่า เราไม่ได้เฉลี่ย นะพอมันมายิงมันก็ไม่เท่ากันตรงหน้าต่างนี่แหละ มันมีจุดเสียตรงหน้าต่างนี่แหละ
นอนไม่หลับ
เออนอนไม่หลับ
ดูคลิปแล้วนอนไม่หลับ
เออ
เฮ้ยไอ้ยักษ์งานเราไปดู
ผมก็คิดอยู่นะ ผมก็คิดอยู่จะทำยังไงที่ให้มันสวย ดูดิมันน่าเกลียดตรงนั้นนะทุกท่านมัน ช่างเขาจะถามหาช่าง <laughs> เออเอา ผมก็เลยคิดว่าเออใสๆให้มันครบไปจ้ะ แต่ว่าก็ยังว่าแหละ ช่างมืออาชีพก็นอนไม่หลับ ผมก็เกือบหลับอยู่ โอ้เอาตลับเม็ดมาเองด้วย มันโคตรตลับเม็ดนะ อะไรวะนี่8 เม็ดโอ้โห ของเรามีแต่5 เม็ด อ่ะเอาลูกหมูมาเองเลย อ่ะลองดูว่าเพื่อนจะทำยังไงนะทุกท่าน วันนี้ก็มาอีกหนึ่งวัน ส่วนผมก็ กำลังว่าจะติดตั้งประตู
แบบนี้คือพูดดีนะ
อ่ะโอเคครับผม
โอ้จบปริญญาในอันได้
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน
ปีลีอย่างงี้
สวัสดีครับ